สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ริมถนนพหลโยธินนะครับ พาทุกท่านมาพบกับโครงการมิกซ์ยูสขนาดใหญ่ นั่นก็คือโครงการหมอชิตคอมเพล็กซ์ครับ ซึ่งต้องบอกกันนะครับว่าตอนนี้ครับตัวของตึกก็มีการติดกระจกมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ และวันนี้ครับผมเองก็จะมาเก็บภาพบรรยากาศจากหลายๆมุมมองให้ทุกท่านได้ชมกัน ไม่ว่าจะเป็นมุมมองจากสวนวชิระเบญจทัศน์มุมมองจากสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์และมุมมองจากบริเวณของซอยเฉยพ่วง ส่วนจะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน มาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายในสวนวชิระเบญจทัศน์นะครับ หรือว่าสวนรถไฟนั่นเองครับ ซึ่งบริเวณที่ผมยืนอยู่จุดนี้นะครับ ก็จะเป็นอุทยานผีเสื้อ ซึ่งถ้าเรามองตรงไปบริเวณด้านหลังนะครับ ก็จะพบกับตัวโครงการหมอชิตคอมเพล็กซ์อยู่ครับ ตอนนี้ผมเข้ามาภายในสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์แล้วนะครับ ถ้าเรามองจากมุมนี้ก็จะเห็นกับตัวโครงการเด่นชัดเจนมากเลยครับ ยังไงคลิปนี้ผมก็จะขอไปเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงที่ผมมาถ่ายก็5โมงเย็นเกือบจะ6โมงเย็นแล้ว ยังไงเดี๋ยวจะมืดซะก่อน ยังไงคลิปนี้จะไปเร็วหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมออกมาที่สถานี bts หมอชิตนะครับ ยังไงเรามาชมตัวโครงการแบบใกล้ๆกันเลยครับสำหรับโครงการหมอชิตคอมเพล็กซ์แห่งนี้นะครับ เป็นอาคารแฝดสูง 36 ชั้น และชั้นใต้ดิน 3 ชั้น ตั้งอยู่บนพื้นที่ขนาดประมาณ 11 ไร่ บนถนนพหลโยธิน ซึ่งภายในโครงการนะครับจะมีทั้งอาคารสำนักงาน พื้นที่ร้านค้าให้เช่าพาณิชยกรรม สถานศึกษา ภัตตาคารและที่จอดรถ โดยโครงการแห่งนี้นะครับก็มีมูลค่าในการลงทุนมากถึง 9,940 ล้านบาทเลยครับ ในส่วนของผู้รับเหมานะครับก็คือบริษัทชิโนไทยเอนจิเนียริ่งแอนด์คอนสตรักชั่นจำกัดครับ ในส่วนของเจ้าของโครงการนี้นะครับก็คือบริษัทหมอชิตแลนด์จำกัดครับ ตอนนี้ผมก็เดินเข้ามาถึงบริเวณด้านล่างของตัวโครงการแล้วนะครับ มองจากมุมนี้ก็ถือว่าไวอยู่นะครับ ในส่วนของการติดกระจกก็ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าเดิมมากเลยครับ ในส่วนของตัวอาคารแฝดสูง 36 ชั้น และชั้นใต้ดิน 3 ชั้นแห่งนี้นะครับ ก็ตั้งอยู่บนอาคารส่วนฐานเดียวกันเลยครับ ซึ่งก็จะมีกำหนดแล้วเสร็จนะครับ ภายในปีหน้า 2567 ครับ ยังไงผมเองก็จะพยายามมาอัปเดตความคืบหน้าให้ทุกท่านชมเป็นระยะกันแล้วกันนะครับสำหรับโครงการนี้รวมไปถึงโครงการอื่นๆ ยังไงก็รอติดตามทาง Q LIKE ได้เลยครับ ตอนนี้ผมก็เดินผ่านตัวโครงการเข้ามาภายในซอยเฉยพ่วงนะครับ ซึ่งบริเวณนี้นะครับภายในซอยส่วนใหญ่ก็จะเป็นตึกแถวเป็นร้านค้าก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับ บรรยากาศภายในซอยเฉยพ่วงในช่วงเย็นก็เรียกได้ว่าดูมีชีวิตชีวามากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงเลิกงานพอดีร้านค้าในบริเวณนี้ก็แน่นมากเลยครับในแต่ละร้านนะ ในอนาคตนะครับ ถ้าโครงการนี้แล้วเสร็จนะ ผมคิดว่าจะทำให้บรรยากาศภายในซอยเฉยพ่วงแห่งนี้ ดูคลึกครื้นมากกว่านี้อีกครับ ยังไงก็ติดตามความคืบหน้าไปด้วยกันนะครับ ยังไงผมเองก็จะพยายามมาอัปเดตให้ทุกท่านชมเป็นระยะก็แล้วกันครับ ส่วนถ้าใครอยากให้ผมไปอัปเดตที่ไหนนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกก็ได้เลยครับ ถ้าผมไม่ติดอะไรเดี๋ยวผมไปจัดให้ชมอย่างแน่นอนครับ ท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากให้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับ ที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับ มาใช้จ่ายในการเดินทาง มาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหน เป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ